2 งวดติดเลขอาจารย์พีให้มาแล้วนะ1 พย 68
Spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะติวกันต่อในการบ้าน EP ที่ 6 แล้วนะคะวันนี้แอดมินมีชุดตัวเลขมาฝากอีกแล้วค่ะสมุดมาปากกาพร้อมมาก่อนนั่งหน้าเลยนะทุกคนเตรียมจดเตรียมแคปกันไปเลยจ้าและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะเรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะมาเริ่มกันจากชุดตัวเลขใบนี้ค่ะเป็นเลขของฝันเป็นจริงค่ะทุกคนสำหรับงวดที่ผ่านมา16 ตุลาคมฝันเป็นจริงให้มามีเลข61อยู่แอดมินก็ได้นำมาฝากเช่นเดียวกันและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะและสำหรับงวดใหม่ค่ะ1 พยฝันเป็นจริงให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในงวดนี้นะคะ3ตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข471ค่ะ2ตัวตัดเล่นจะมีเลข17 14และเลข47นั่นเองอีกครั้งนะคะทุกคน3ตัวหางเดียว471 2ตัวจะมี17 14และเลข47นั่นเองมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยว่าชุดตัวเลขฝันเป็นจริงจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ฉายาของเขาแอดประชานั่นเองค่ะแอดประชาให้มา1 พยฝั่งซ้ายก่อนเลยนะคะ3ตัวหางเดียวเน้นๆไปที่เลข942ค่ะและสำหรับชุด2ตัวงวดนี้1 พยแอดประชาให้มาเขาให้เน้นๆไปที่เลข42นั่นเองนะทุกคนมาลุ้นการจับมาไหม42 3ตัวหางเดียว942นั่นเองนะคะแอดมินเจอชุดตัวเลขของแอดประชามาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้นะคะเป็นเลขของอาจารย์พีสุดปังนะสำหรับเลขของอาจารย์พีเข้ามาแล้ว2งวดติดเช่นเดียวกันนะคะตั้งแต่งวด1ตุลาคมค่ะอาจารย์พีให้มามี2ตัว87เลขก็ออก78เช่นเดียวกันนะคะและต่อมาค่ะ16ตุลาคมอาจารย์พีให้เลข61กับ69มานะคะทุกคนปรากฏว่าเลขก็ออก61กับ96ค่ะมาหมดเลยทั้ง2ตัวบนฟ้าแล้วก็เข้าทั้ง2ตัวลงล่างเลยนะคะและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์พีนะคะและสำหรับงวดใหม่ค่ะงวดนี้เป็นงวดที่3ของอาจารย์พีนะคะ1 พยค่ะอาจารย์พีให้มาเรียบร้อยแล้วฝั่งซ้ายก่อนเลยจะเป็นชุด2ตัวบนฟ้านะคะจะมีเลข62 63 82 83นะฝั่งขวาเป็นชุด2ตัวลงล่างค่ะจับคู่จะมีเลข85 87 95และเลข97นั่นเองนะทุกคนซึ่งก็ถือว่าเลขของอาจารย์พีก็ให้9559มาเช่นเดียวกันนะคะหางนี้มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดราชนุมีโชคให้2ตัวลงล่างเน้นๆเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยงวดนี้นั่นก็คือเลข95และ59นั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็อีกหลายๆท่านก็ให้เด่นตรงกันมา 5995 ในงวดนี้1พยมาลุ้นกันว่าเลข 5995 จะมาไหมซึ่งอาจารย์พีให้มาก็ถือว่ามีเลข 5995 เช่นเดียวกันนะคะมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยสำหรับงวดนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะรวมไปถึงชุดนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่เนื่องจากว่าแอดมินเจอมาอีกทีหนึ่งเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้ก็คืองวด1พยนะถ้าดูจากตามภาพเขาบอกว่าเข้ามาแล้ว2งวดนั่นเองตั้งแต่1ตุลาคมนะคะทุกคนเข้า78ต่อมา16ตุลาคมก็คือมา61และสำหรับงวดนี้ค่ะเป็นงวดที่3 1พยแอดมินมาเจองวดที่3นะฉายาของเขาก็คือแอชลดานั่นเองให้มา1พย3ตัว589ค่ะ2ตัวตัดเล่นจะมีเลข58 59แล้วก็เลข89อีกครั้งนะทุกคน3ตัวหางเดียว589ตัดเล่นจะมี58 59แล้วก็เลข89นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับชุดตัวเลขของแอชลดาจะมาอีกไหมในงวดนี้เราก็มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่เช่นเดียวกันแอดมินเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้นะคะทุกคนฉายาของเขานะคะสายผอ.นั่นเองนะสำหรับงวดเก่าสายผอ.ให้มามีเลข61อยู่ค่ะทุกคนและสำหรับงวดนี้นะ1พยค่ะสายผอ.ให้มามีเลข58 59 83และเลข63นั่นเองนะคะทุกคน58 59 83และ63แน่นอนก็ถือว่าสายผอ.ก็มีเลข5995เช่นเดียวกันถือว่างวดนี้เลขเด่นเลขดังก็คือ5995จริงๆนะทุกคนและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะเป็นเลขจากเฮียจัดให้ค่ะให้มาในงวดนี้1พยเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยเป็นชุด3ตัวของเขานะคะจะมีเลข752ค่ะตัวเน้นนะคะทุกคนให้เน้นๆที่เลข752ส่วน3ตัวก็มี750ด้วยที่เป็นชุดเน้นนะคะทุกคนแล้วก็ยังมี729กับ724รวมไปถึง720ด้วยน่าจะเป็นชุดเน้นของเขานะคะที่วงกลมก็คือให้เน้นเป็นพิเศษเลยจะมี752กับเลข750นั่นเองมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเฮียจัดให้จะเข้าไหมนะคะรวมไปถึงฝั่งขวาค่ะฝั่งขวานะคะทุกคนเป็นชุด2ตัวลงล่างของเขานะคะสำหรับชุด2ตัวลงล่างเขาให้เน้นๆไปที่เลข06กับเลข95อีกครั้งนะทุกคนที่วงกลมไว้ให้ก็คือชุดเน้นของเขาจะมีเลข06และ95นั่นเองนะแน่นอนชุดนี้เฮียจัดให้มาชุด2ตัวลงล่างก็ยังมี9559ที่เป็นตัวเน้นด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเลขนี้เด่นดังจริงๆในงวดนี้1พยมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งชุด2ตัวลงล่างของเขาก็คือขีดเส้นใต้05ด้วยนะทุกคน0550ก็ถือว่าเป็นเลขที่ตรงกันเลยกับวันลอยกระทงมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้รวมไปถึงชุดนี้เป็นเลขจากแอดฟินิกนั่นเองนะแอดฟินิกให้มาในงวดนี้1พยเป็นชุดเน้นของเขานะทุกคน3ตัวหางเดียวเลยในงวดนี้นั่นก็คือเลข415ค่ะ2ตัวเน้นๆงวดนี้ของแอดฟินิกให้มานั่นก็คือเลข15กับเลข51นั่นเองนะคะทุกคน51และ15มาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดฟินิกจะเข้าไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาเป็นเลขพ่อใหญ่วิทย์นั่นเองนะคะพ่อใหญ่วิทย์ให้มาในงวดนี้ค่ะทุกคน1พยเป็นชุด2ตัวลงล่างของเขาชุดเน้นชุดตัดของพ่อใหญ่วิทย์นั่นเองค่ะให้เน้นๆไปที่เลข27กับ72นะคะทุกคน2ตัวลงล่างหางเดียวชุดเน้นของเขานะคะ 2772 แน่นอนหางนี้ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุด 2 ตัวลงล่างหางเดียวแขนๆของแอดมิสเตอร์บอลค่ะแอดมิสเตอร์บอลให้มาชุด 2 ตัวลงล่างหางเดียวแขนๆไปกับนั่นก็คือเลข 27 และ 72 เช่นเดียวกันก็ถือว่าเลขของแอดมิสเตอร์บอลชนกันเลยกับเลขของพ่อใหญ่วิทย์2ตัวลงล่าง 2772มาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับชุดตัวเลขนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันที่ชุดนี้เป็นเลขไก่โต้งเจ้าของเดียวกันกับพ่อใหญ่วิทย์นะคะทุกคนเลขไก่โต้งในงวดนี้1 พยค่ะถ้าดูจากตามภาพนะทุกคนจะมีเลข 7 เลข 5 เลข 6 เลข 1 9 กับ 6 ก็คือตัวเดียวกันถ้าหากว่าจับคู่ก็จะมี 16 19 นะทุกคน 1551 5995 รวมไปถึง 7997 เช่นเดียวกันแล้วก็ 7557เอามาลุ้นกันจะเป็นยังไงตามตารางเลขไก่โต้งที่ให้มาก็คือตามภาพนี้เลยเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยขอให้เฮงขอให้ปังและที่สำคัญขอให้ออกตัวที่เราการเลยแอดมินเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะซึ่งก็ถือว่าเลขไก่โต้งค่ะทุกคนก็ยังมีเลข 59 95 เช่นเดียวกันนะเลขไก่โต้งในนี้นะคะถือว่ามีเลข 9559 เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าตอกย้ำความดังจริงๆในงวดนี้ทุกคนระวังนะทุกคนเลขดังมากๆก็เท่ากับไม่มานะทุกคนหากว่างวดไหนที่เลขดังมากๆตรงกันเนี่ยบางครั้งก็ไม่มาได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะมาก็เป็นไปได้เราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยแต่ว่าส่วนใหญ่เลขที่ดังมากๆมักจะไม่มานะคะเราก็ต้องเผื่อใจดูเลขอื่นๆไปด้วยนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเลขนี้ 5995 เป็นเลขที่ดังทุกงวดอยู่แล้วนะคะทุกคนแถมยังเป็นเลขที่เข้าโครงการคนละครึ่งของครึ่งด้วยนะทุกคนแล้วก็ประเด็นคือไม่มาอีกโอ้ตายแล้วนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้ 5995 หรืออาจจะมาก็เป็นไปได้นะคะแต่แอดมินอยากให้เผื่อใจไว้ด้วยเพราะว่าเลขไหนที่ดังมากๆอ่ะมันมักจะไม่มาจริงๆเพราะว่ามันเคยเป็นแบบนี้มาหลายงวดแล้วนะคะทุกคนรวมไปถึงชุดนี้นะคะทุกคนเป็นเลขจากแอสเซรีค่ะแอสเซรีงวดที่แล้วแอดมินไม่ได้นำมาฝากนะทุกคนเขาให้ชุด 61 อยู่ค่ะที่เป็นตัวเน้นนะถือว่าเลขมา 61 ค่ะและสำหรับงวดใหม่1 พยค่ะแอสเซรีให้มาเรียบร้อยแล้วในงวดนี้จับคู่นะคะจะมีเลข 06 15 24 79 33 แล้วก็เลข 88 นั่นเองนะทุกคนชุดเน้นของเขาให้เน้นๆหนักๆตัวนี้เลยนั่นก็คือเลข 79 นั่นเองเน้นหนักตัวเดียว 79 ของเอสเซรีในงวดนี้1 พยเราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยว่าชุดตัวเลขของเอสเซรีจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมเราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ใบนี้กันบ้างค่ะทุกคนเป็นชุดเน้นของเขาแอดเอื้อยหลาให้มาในงวดนี้ค่ะ1 พยชุดเน้น2ตัวหางเดียวเลยในงวดนี้นั่นก็คือเลข 75 เป็นชุด2ตัวลงล่างของแอดเอื้อยหลานะทุกคนแอดเอื้อยหลาให้มาเน้นๆที่หางนี้เลยนั่นก็คือเลข 75 เม็ดเดียวเอามาลุ้นกันว่าเลข 75 ของแอดเอื้อยหลาจะเข้าไหมนะคะรวมไปถึงชุดนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดลิสานั่นเองเป็นเลขวิ่งของเขานะสำหรับงวดที่ผ่านมา 16 ตุลาคมแอดลิสาให้วิ่งที่เลข 6 ปรากฏว่าเลขออกทั้ง 61 แล้วก็ออกทั้ง 96 และสำหรับงวดนี้ค่ะ1 พยแอดลิสาให้มาเลขวิ่งใบแดงงวดนี้นั่นก็คือเลข 2 นั่นเองมาลุ้นกันว่าจะเป็นเลข 2 อะไรนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ พรุ่งนี้เราจะเจอกันกับคลิปสรุปชุดตัวเลขนะคะ ทุกคนใกล้วันเข้ามาแล้ว มาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยด้วยนะสำหรับ EP นี้ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน อย่าเจ็บ อย่าจน สวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮงๆ มั่นหมานสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ